จงได้รับรู้ ไฟรามาไหว้ จากศิลปินในทีมงาน ของศรรามน้ำเพชร ออกรำด้วยความเคารพ ขอให้บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองทีมงาน ศรรามน้ำเพชร ไปแสดงที่ไหนก็ขอให้พี่น้อง ชื่นชอบ กับการแสดง และก็ปลอดภัยกับการเดินทาง ขอให้บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพี่น้อง ในค่ำคืนวันนี้ให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ให้สมดังใจท่านปรารถนา ที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน กราบขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เจ้าวาด วัดประชุมคงคานะครับ หรือว่าวัดโรงโป๊ะของเราที่เกี่ยวกับทีมงาน ศรรามน้ำเพชรมาทำการแสดง และขอบคุณพี่น้องด้านหน้าเวที พี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้าน ตั้งแต่เริ่มการแสดงเทศมหาชาติพี่น้องก็เข้ามาชมกันเยอะนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูง สำหรับพี่น้องที่เข้ามาชมการไลฟ์สด ในเพจของพระเอกแบงค์สอน ก็อย่าลืมนะครับช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจบจากการรำถวายมือ ก็ชมการออกแขกด้านหน้าเวที จากทีมงานของพระเอกม้าทองคำ ศรรามน้ำเพชร ลิเกจากจังหวัดภาคกลางจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พี่น้องมีงานครั้งคราวใดสนใจทีมงานแล้วติดต่อตามหมายเลขโทรศัพท์ 062 422 494 กับแม่ครูดวงแก้ว แล้วท่านจะได้ศิลปินชุดนี้ ไปประดับเกียรติในงานของท่าน
ฮิ ชึบเชิบ
เสียงปรบมือครับพี่น้อง กราบขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านเสียงปรบมือจาก